ร้องทำไม ร้องทำไม ร้องทำไมอ่ะ อ๋ออยากถ่ายด้วยใช่ไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนยัง สวัสดียัง สวัสดีค่ะ
คลิปนี้อาจจะมีเสียงรบกวนเป็นจำนวนมาก ทั้งเสียงน้องแมว เสียงทำถนน เสียงรถที่วิ่งผ่านไปมา ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Dreamcatcher Channel นะคะ วันนี้เราจะมาสอนทุกคนใส่กระโปรงชุดฮั่นฝูในแบบต่างๆ ทั้งหมด สอง แบบนะคะ นั่นก็คือชุดที่เป็นกระโปรงอกและเป็นกระโปรงเอว แต่กระโปรงเอวเนี่ยมันมีหลายแบบทั้งแบบธรรมดาแล้วก็แบบหมาเมียน เราก็จะสอนแบบที่เป็นแบบธรรมดาจะมีสองเวอร์ชันก็คือเป็นแบบไม่มีรูร้อยเชือกและมีรูร้อยเชือกนะคะ แต่สิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับทุกคนน่าจะเป็นตัวกระโปรงอกหลายคนใส่แล้วมันหลุดใช่ไหมคะ แบบมันไม่อยู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีวิธีสำหรับมือใหม่นะคะ ว่าใส่ยังไงแล้วไม่หลุด ใส่ยังไงแล้วสามารถใช้ชีวิตได้ อันดับแรกทุกคนต้องใส่เสื้อนะคะ ตัวเสื้ออย่างนี้ก่อน แล้วก็ใส่เสื้อด้านในผูกเชือกอะไรให้เรียบร้อย แล้วเราก็จะเอาตัวกระโปรงอกของเรานะคะ มาใส่ อันนี้เป็นของซือซันยูอย่างที่ทุกคนเคยเห็น จะเป็นแบบนี้ นี่แยกสองฝั่งนี้นะคะ เราก็เอาตัวเราเข้าไปตรงนี้ หลังจากที่เราใส่เข้ามาข้างในตัวกระโปรงแล้ว เราก็จัดตัวด้านหลัง นี้ ขึ้นมา แล้วเราก็ผูกให้แน่น แน่นที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ เสร็จแล้วก็ดึงให้มันยาวๆใช่ไหม แล้วเราก็พัน ม้วนเข้าม้วนออก ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาอีกด้านหนึ่งทาบไปปิดให้สนิท อย่างนี้ เชือกไปด้านหลัง แล้วเราก็อ้อมเชือกมา ทีนี้จะแน่นไม่แน่นอยู่ที่ตรงนี้นะคะ เราก็ ดึงให้แน่น แล้วก็ผูกปมเหมือนเดิม แต่ว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้มันจะหลุดง่ายเนาะ เราก็เลยใช้วิธีการหมุนบิดนะ นี่มันก็จะเป็นปมแบบนี้ แล้วเราก็ม้วน ทีนี้เราจะดึงให้สุดเลยก็ได้ แต่ว่าถ้าอยากให้มันน่ารักหน่อยเราก็เอาเชือกตรงนี้ผูกขึ้นมาตรงนี้ ดึง นี่ก็จะเป็น โบแบบ ห้อยลงมาโบแบบเล็กๆ น่ารัก เราก็ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันค่ะ นี้เราก็จัดให้เท่ากันว่าเราอยากได้ยาวประมาณไหนนะ เสร็จแล้วค่ะก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้เสื้อเราด้านในมัน เป็นอีกของตัวหนึ่งนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับการใส่ชุดฮั่นฝูตัวกระโปรงอกนะคะรับรองว่าไม่หลุดแน่นอนค่ะอยู่ยันเย็นหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือหลายคนจะเอาเข็มกลัดติดไว้แต่ว่าตัวกระโปรงมันค่อนข้างบอบบางเนาะเราก็เลยไม่อยากจะให้ทุกคนเอาเข็มกลัดมาติดไว้นะคะอยากจะให้แบบใช้วิธีของการใส่ชุดฮั่นฝูก็จะทำให้ชุดเราไม่เป็นรอยอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะคะเพราะว่าซื้อมาครั้งหนึ่งมันก็ค่อนข้างแพงเหมือนกันนะคะ ตัวต่อมานะคะก็จะเป็นของฝั่งกระโปรงเอวนะคะก็จะมีสองแบบสำหรับชุดที่เป็นกระโปรงเอวที่เขาเจาะรูมาให้กับที่ไม่ได้เจาะรูมาให้นะคะสำหรับตัวที่เป็นชุดที่มีเจาะรูมาให้นะคะเขาก็จะมีเจาะรูตรงนี้ไว้สำหรับร้อยเชือกผ่านนะคะเราก็จะใส่กระโปรงตรงนี้ก่อน แล้วเราก็เอาที่เหลือมาอ้อมไว้ด้านหลังอย่างนี้ เราก็จะเอาเชือกฝั่งขวานะร้อยใส่รูที่เราบอกนี่ที่แบบเขามีรูแล้วก็ร้อยใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวเราก็จัดตำแหน่งให้ตรง แล้วก็ผูกเหมือนเดิมค่ะ แต่ตัวกระโปรงเอวมันจะค่อนข้างแน่นกว่ากระโปรงอกเนาะมันก็สามารถที่เราจะร้อยเชือกตรงนี้ไปได้เลยหรือว่าเราจะทำเหมือนเดิมก็ได้นะคะโดยการที่บิดคนละฝั่งนี้ก็ได้เหมือนกันหรือว่าเราจะผูกเป็นโบ แบบอย่างนี้เป็นโบปกติที่เราเคยผูกกันก็ได้เช่นเดียวกันไม่ผิดนะ เราก็ทำเหมือนเดิมเลย นี่เราก็ทำอีกข้างนึงเหมือนกัน เสร็จแล้วสำหรับการใส่ตัวกระโปรงเอวที่มีรูร้อยเชือกให้ สำหรับตัวกระโปรงเอวที่ไม่มีรูร้อยเชือกก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ วิธีใส่ใส่คล้ายกันแต่ว่ามันจะต้องประพับตรงขอบตรงนี้ลงนิดนึงเดี๋ยวเราทำให้ดูดีกว่าเนาะเพราะว่าพูดไปมัน ไม่เห็นภาพอะค่ะ เราก็ใส่เสื้ออะไรเหมือนเดิมนะคะเสร็จแล้วเราก็เอากระโปรงทาบมันตรงกึ่งกลางเนาะสำหรับตัวเรา เอาเชือกแบบนี้ก่อนก็ได้ค่ะ เอาไว้อย่างนี้เอาไว้ข้างบนใช่ไหมแล้วเราก็เนี้ยทับไปอีกทีนึงนี่ใช่ไหมแล้วเราก็หมุนค่ะ หมุนให้มันตรงแล้วเราก็ดึง ให้มันสนิทกัน นี่อันนี้ก็จะเป็นเชือกที่มันอยู่ข้างบนแต่ว่าถ้ามันไม่สวยเราก็ดึงขึ้นมา ข้างบนให้มันอยู่ข้างบนได้อย่างนี้หรือพับลงก็ได้นะคะให้มันแบบ พอดีกับเอวเรานี่ หน้าตาก็จะเป็นประมาณเท่านี้ เสร็จแล้วเราก็ ผูกเชือกเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณหน้าตาประมาณ นี้นะคะเราก็จัดให้มันเรียบร้อยให้มันสวยงาม เรียบร้อยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการใส่ชุดฮั่นฝูแบบคร่าวๆและก็ง่ายๆสำหรับมือใหม่นะคะเราก็เป็นมือใหม่ในการใส่ชุดฮั่นฝูเหมือนกันก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย